แล้วก็กลับไปมือเปล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชีวิตนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องที่น่าละอาย ทรงตัวอยู่ด้วยเรื่องที่ยุ่งยากและสับสน และจบลงด้วยเรื่องเศร้า อันหนึ่ง ชีวิตนี้เริ่มต้นและจบลงด้วยเสียงคร่ำครวญ เมื่อลืมตาขึ้นดูโลกเป็นครั้งแรก เราก็ร้องไห้ และเมื่อจะหลับตาลาโลกไป เราก็ร้องไห้อีก หรืออย่างน้อยๆ ก็เป็นสาเหตุทำให้คนอื่นหลั่งน้ำตา เด็กน้อยร้องไห้พร้อมกับกำมือแน่น เป็นสัญลักษณ์ว่าเขาจะเกิดมา เพื่อที่จะหน่วงเหนี่ยวและยึดถือ แต่เมื่อจะหลับตาลาโลกไปนั้น ทุกคนแบมือออก เหมือนจะเตือนให้ผู้อยู่